อ่ะจับวางไว้ตรงตั้งไว้ก่อนก็ได้เอารับพรแล้วเว้ยเอามา
ให้ผมรดน้ำก่อน
เอา รดน้ำอีกเอาอีกเอ้ยเอามา โอ้
เอาจับต่อกันได้เลยนะคืนได้เลย
ย เอามาเอารถด้วยกันเอามาจับ เอาไม่เป็นไรไม่หิวหรอกวันนี้รู้สึกไม่ค่อยหิวไงไม่รู้อ่ะ เอามา จ้า
ขอให้อาจารย์มีฤทธิ์ขอให้อาจารย์มีแรงเพิ่มขึ้นอยู่ช่วยลูกศิษย์ไปนานๆครับ
นี่ โอ้อีสัตว์
สาธุครับ
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูมีฤทธิ์แรงนี่กระดานที่นิดเขียนนิ่งไปเลยนะ เอารับพรไอ้สัตว์เอ้ยเอารับพรนะรับพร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 เด้อโอ้ย บารมีที่กูได้สร้างมานะไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะจนมาเป็นครูในวันนี้นะก็ไม่รู้ว่ากูเป็นเหี้ยอะไรมานะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะที่วันนี้นะหรือว่าที่ดูไลฟ์สดอยู่นะ ที่ดูไลฟ์สดอยู่นะ นะ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วกันนะคิดสิ่งใดขอให้สมหวังแล้วกันอย่าเจ็บอย่าจนแล้วกันนะใครที่กำลังคิดอะไรอยู่ ในใจหรือนอกใจเรื่องต่างขอให้มันสำเร็จทุกอย่างแล้วกันนะ คน ขอให้พลังงานที่ดีนะมันเข้ามาแล้วกันนะขอให้มีเงินมีทองที่ดีนะขอให้เจริญเจริญทุกอย่างนะนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เอาร่างกายแข็งแรงนะ เอา ดีๆ เอา ดีทุกอย่างนะเอาเวสะภูสะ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 พุทธังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะนะเจริญเจริญเด้อ โอ้ยน้ำตาจะไหลวันนี้ โอ้ยทับตายทับตายเอามานะ เอาน้ำเลิกแล้วโอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้ยเอาเลยโอ้ยโอ้ เอามาโอ้ยเอามาค่อยๆนะ โอเค โอเคเอา เอามาหวานเจี๊ยบ โอเคจะได้ตั้งอันนี้เลยเฮียตั้งวง